ครับต่อมาแอดมินก็จะแนะนำนะครับ จุลินทรีย์ที่ดีนะครับในแต่ละตัวเนี่ยก็จะมี คุณสมบัติแตกต่างกันนะมาดูตัวนี้ก่อนนะอันนี้ครับ Project R นะครับตัวนี้นะครับตัวนี้ก็ดีนะครับสำหรับผสมอาหารนะครับประกอบด้วยยีสต์นะครับยีสต์ที่มีประโยชน์นะชื่อ Saccharomyces นะครับ cerevisiae นะครับประมาณนี้นะ ประมาณนี้ เขาชื่อวิทยาศาสตร์นะอ่านยากหน่อย นะครับ ตัวนี้ดีนะซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่ผ่านการคัดเลือกทดสอบประสิทธิภาพนะครับ และผ่านกระบวนการเพาะเลี้ยงเพื่อเป็นสารเสริมชีวภาพ สำหรับปลาและสัตว์น้ำใน1กรัมประกอบด้วยนะครับยีสต์นะครับ Saccharomyces นะครับ cerevisiae ประมาณนี้ไม่น้อยกว่า 1.0 นะครับ คูณ 10 ยกกำลัง 7นะประมาณนี้เป็นค่าของเขานะ CFU ต่อกรัมนะครับประมาณนี้กัน เขาช่วย ให้ปลาและสัตว์น้ำ ดึงดูดสารอาหารจากอาหารที่ได้รับนะครับ มาใช้ได้อย่างเต็มที่ เพิ่มอัตราการเจริญเติบโตเพิ่มความอยากอาหารนะครับ มีส่วนช่วยในระบบขับถ่าย เสริมสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายเพิ่มความต้านทานโรคนะครับ ปลามีสุขภาพดีสีสันสดใสประมาณนี้นะครับ ก็วิธีใช้คร่าวๆครับนี่นะ1กรัมต่ออาหารนะครับ100กรัม10กรัมต่ออาหาร 1,000 กรัม ใช้เกินอัตราส่วนที่แจ้งไว้ได้โดยไม่เป็นอันตรายก็เกินนิดหน่อยอะไรไม่เป็นไรนะแต่เป๊ะก็ดีครับ ก็คือไม่อันตรายนั่นเอง แต่วันนี้เนี่ยแอดมินจะใช้ตัวนี้นะครับเนี่ย ในบ่อปลาคาร์ฟแอดมินหลังบ้านนะครับ ตัวนี้เลยนะครับตัวนี้ของยี่ห้อ Wizard นะเป็นเนี่ย แบคทีเรียชนิดน้ำนะครับ ย่อยสลายสารอินทรีย์กำจัดของเสียช่วยให้น้ำใสไร้ฝ้าสร้างระบบนิเวศ ผลิตภัณฑ์นี้ประกอบด้วยแบคทีเรียมีชีวิตนะครับและอยู่ในสภาวะตื่นตัวไม่น้อยกว่า100 ล้านเซลล์นะครับต่อมิลลิลิตรเลยนะมีคุณสมบัติเจริญเติบโตได้ดีในช่วง pH ที่กว้างย่อยสลายสารอินทรีย์จากสิ่งขับถ่ายของสัตว์น้ำและเศษอาหารทำต่อไปครับกำจัดนะครับ แอมโมเนียส่วนเกิน ในน้ำแก้ปัญหาฝ้าที่ผิวน้ำช่วยให้น้ำใสเหมาะกับการใช้ในตู้ไม้น้ำตู้ปลาบ่อปลาคาร์ฟบ่อกุ้งอันนี้ดีมาก ดูคร่าวๆวิธีใช้นะใช้2 ซีซีต่อปริมาณน้ำ50 ลิตรนะครับ ใช้ 15 ซีซีต่อปริมาณน้ำ 400 ลิตร ใช้ 30 ซีซีต่อปริมาณน้ำ 1,000 ลิตร แล้วก็ใช้ 30 ซีซีต่อปริมาณน้ำ 1,000 ลิตรนะครับ อันนี้บ่อกุ้งนะบ่อกุ้งกับบ่อปลาคาร์ฟเหมือนกันนะ 30 ซีซีต่อปริมาณน้ำ 1,000 ลิตรนะครับประมาณนี้ เดี๋ยวแอดมินจะใช้ตัวนี้นะครับ ลองดูซิว่าอึปลาคาร์ฟ ในบ่อหลังบ้านแอดมินจะดีขึ้นไหม ระบบกรองน้ำใสดีขึ้นไหมเนี่ย ยี่ห้อตัวนี้นะ Wizard นะครับ เป็นแบคทีเรียที่ดีนะกับน้ำนะครับ ชีวภาพที่ดีนะ ต่อมานี่อีกตัวหนึ่งครับ น้ำยาจับตะกอนนะครับ ตัวนี้ดีนะครับสำหรับแบบในการปลูกไม้น้ำนะครับ หรือตั้งตู้ใหม่นะฮะ ถ้าตู้ไม้น้ำใช้ตัวนี้เลยแนะนำนะครับ ก็ดูคร่าวๆนะเดี๋ยวอ่านคร่าวๆกัน นะครับ น้ำยาจับตะกอนตัวนี้ได้มีการใช้สารตั้งต้นจากอเมริกานะครับ ที่เพิ่งคิดค้นขึ้นมาใหม่ ไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตใดๆ เหมาะสำหรับการใช้ตอนตั้งตู้ใหม่ ปรับเปลี่ยน layout ปักต้นไม้นะครับ ฝังปุ๋ยหรือตอนเปลี่ยนน้ำจริงไหมตอนเราฝังปุ๋ยน้ำจะขุ่นนะครับ ในตู้ไม้น้ำที่ทำให้เศษดินเศษตะกอนเกิดการฟุ้งกระจายและทำให้น้ำขุ่นเป็นสีน้ำนม ซึ่งหลังจากการใช้น้ำจะกลับมาใส ภายในไม่กี่ชั่วโมงครับ และจะกลับมาใสกริ้งเลยนะในภายใน 1 วันนะฮะ วิธีใช้ครับคร่าวๆนะครับ 10 ซีซีต่อน้ำ 100 ลิตร อันนี้ตู้ปลานะ 100 ซีซีต่อน้ำ 1,000 ลิตร บ่อปลานะครับ ไม่สามารถใช้ได้ในกรณีที่น้ำขุ่นจากภาวะนะครับ black bloom นะครับ black bloom นี่ใช้ไม่ได้นะ ต่อมา การ ทำให้นะฮะ เพื่อการทำให้น้ำใสไร้ฝ้าอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ควรใช้คู่กับ แบล็กน้ำ Wizard Aqua Treat Bio C ก็ใช้คู่กับตัวนี้นะ ตัวนี้เป็น Bio C ตัวนี้ฮะ ตัวนี้เป็น Bio C นะฮะ เนี่ยครับ ก็ตามนี้ครับ Bio C เนี่ยเดี๋ยวผมจะใช้ตัวนี้ก่อนนะฮะ ตอนนี้ในบ่อปลาคาร์ฟหลังบ้าน อันนี้เรียกสั้นๆว่าแพ็ค Y นะแพ็ค Y นะครับแพ็ค Y ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมไปใช้หลังบ้านดูนะว่าเป็นไงนะ เดี๋ยวผมจะลองใช้จุลินทรีย์นะครับยี่ห้อ Wizard นะครับ ดูซิว่าบ่อปลาคาร์ฟผมระบบกรองแล้วก็คุณภาพน้ำจะดีขึ้นไหมนะครับ บ่อนี้ก็เป็นบ่อ พลาสติกบ้านๆนะฮะก็เหมือนเลี้ยง ไว้ไม่ซีเรียสเรื่องไซส์เอาอนาคต ก็ค่อยๆขยายบ่อให้เขาอีกทีนะฮะเดี๋ยวเราเอามาดูระบบก็เป็นถังกรองง่ายๆนะครับ เดี๋ยวดูเปิดมานะครับ เห็นไหมจะมีอึปลาเต็มเลยนะครับ ดูซิว่าถ้าผมใช้จุลินทรีย์ยี่ห้อ Wizard เนี้ยน้ำจะดีขึ้นไหม ตอนนี้ดูจากน้ำก็ จะค้ำๆหน่อยนะ จะดูเหมือนขุ่นเลยแหละ ถ้าเอาดีดูขุ่นเลยนะ ขุ่นนะฮะ น้ำขุ่นนะครับเดี๋ยวดูหลังจากใช้จุลินทรีย์ยี่ห้อ Wizard แล้วเป็นไง นี่ฮะปลาคาร์ฟนะฮะ น่ารักนะสวย ดูซิว่าจะช่วย ทำให้น้ำคุณภาพดีหายขุ่นได้หรือไม่นะครับ จุลินทรีย์ยี่ห้อ Wizard นะครับ ดูซิว่าเนี่ยดูก่อนใช้จุลินทรีย์นะครับ ของ Wizard เนี่ยน้ำก็จะขุ่นง่ายนะ เพราะว่าบ่อเนี้ย เป็นบ่อพลาสติกแค่240 ลิตร นะครับ แล้วก็กองเล็กๆเนี่ยครับ เท่าที่มีเห็นไหมเล็กมาก เนี่ยผมก็ให้อาหารไปมันก็ขุ่นง่ายนะ เป็นธรรมดาบ่อเล็ก นะฮะ จริงๆปลาไม่เป็นโรคก็ถือว่าดีมากแล้วนะครับ เพราะว่ามวลน้ำน้อยมากเนี่ยฮะเห็นปะกินกันกระจายเนี่ย น้ำจะขุ่นนะขุ่นจริงๆนะฮะ เดี๋ยวผมมีโอกาสค่อยเปลี่ยนบ่อเขานะในอนาคต นะฮะ เดี๋ยวเรา มาดูซิว่าการทำงานของจุลินทรีย์ Wizard เนี่ยสามารถช่วยให้น้ำผมใสขึ้นไหมนะฮะ เดี๋ยวลองใช้กันนะครับ เพราะปกติเนี่ยต่อให้เปลี่ยนน้ำใหม่ยังไงอ่ะ แป๊บเดียวก็ขุ่นอย่างเงี้ยครับ นะฮะเปลี่ยนใหม่ยังไงก็ขุ่น 2-3 วันก็ขุ่นแล้วนะครับ เรื่องจริงเลย เดี๋ยวผมจะใส่จุลินทรีย์นะก็คือประมาณว่า ผมจะเปลี่ยนน้ำ ใหม่หมดแล้วก็ล้างกองนะฮะล้างกองตัวนี้ แล้วดูสิว่า ความแตกต่างที่ เนี่ยระหว่างไม่ใส่จะเป็นอย่างเงี้ย 2-3 วันก็ขุ่นและให้อาหาร กับหลังจากใส่จุลินทรีย์ Wizard แล้วดีขึ้นไหมนะครับ ก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันนะครับ ต้องทดลองใช้นะฮะเนี่ยให้ปุ๊บก็ขุ่นจริงนะเพราะว่าเนื้อที่น้อยมากมวลน้ำน้อย ประมาณนี้นะครับ กินดีอะเนี่ย ปลาครับ แอดมินก็ได้นะครับทำการนะครับใช้นะครับ แบคทีเรียชนิดน้ำยี่ห้อ Wizard นี้นะครับ ตัวนี้ครับ ก็เขาบอกว่า2 ซีซีต่อไปมาตรนะครับน้ำ50 ลิตร นะครับ คือบ่อปลาคาร์ฟ อันนี้เป็นบ่อไม่ใหญ่ ประมาณ240 ลิตรนะฉะนั้นแอดมินก็เกินหน่อยไม่เป็นไรก็แอดมินก็ใช้ประมาณเนี่ยฮะ ประมาณ10นะ10 ซีซีนะฮะ ประมาณนี้ฮะ10 ซีซี อันนี้ฮะ แล้วแอดมินก็ใส่นะฮะ ใส่ในระบบกรองเลยนะฉีดไปเลย นะครับ ให้ทั่วเลย นะครับจะได้ช่วยย่อยอึปลาคาร์ฟนี่คืออึปลาคาร์ฟนะครับที่เกาะนะฮะ คือล้างกองไปรอบนึงอะนะครับปลาคาร์ฟเขาอึเยอะอยู่ เดี๋ยวเราก็มาดูว่าน้ำจะใสขนาดไหนนะครับหลังจากใช้ ก็ใช้เวลานิดนึงนะฮะดูเขาปรับตัวนะแบคทีเรียชนิดน้ำปรับตัว แล้วก็มาดูว่าปลาในนี้เป็นไงบ้างนะครับ เดี๋ยวจะใช้ร่วมกับอีกตัวหนึ่งนะครับ บอกว่าดีเพราะว่าเพิ่งล้างกองก็เหมือนตั้งตู้ใหม่อะนี่ฮะ ใช้ร่วมกับตัวนี้นะครับนี่ ตัวWizardตัวนี้ครับ ที่เป็นแพ็คไวตัวนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะ อันนี้เขาบอกว่า10 ซีซีต่อน้ำ100 ลิตร ผมก็ต้องใช้ประมาณ 20 25กันนะประมาณ25ประมาณ25 ซีซีนะ โอเคครับ25 ซีซีต่อน้ำ เพราะว่า อันนี้มันต่อน้ำ240 ลิตรประมาณนี้ แต่เกินหน่อยไม่เป็นไรโอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวก็จะเริ่มใช้นะ ครับ ตัวนี้นะครับก็เป็น น้ำยาจับตะกอนนะครับตัวนี้ก็ดีนะก็ใช้คู่กัน ใช้คู่กับตัวเมื่อกี้นะ อันนี้เขาบอกว่า10 ซีซีต่อน้ำ100 ลิตร บ่อแอดมินประมาณ240แอดมินก็สูบมาประมาณ25เกินมาหน่อย เพราะว่าหลอดนี้เต็มที่มัน20กว่าๆนะก็ประมาณ25เนี่ยเห็นมาเลข20แล้วก็ใส่นะครับ ควบคู่กัน เพื่อปลาที่รักของเรา ประมาณนี้นะครับช่วงนี้หน้าฝนนะอย่างเงี้ยแหละฝนตก โอเคครับ ครับนะครับเราก็มาดูกันนะครับหลังจากผมได้ทำการทดลองครับใช้แบคทีเรียน้ำ Wizard เป็นระยะเวลา1สัปดาห์นะครับ สังเกตได้ว่าน้ำนี่จะใสมากนะครับใสมาก นะครับแล้วก็ตะไคร่น้ำบางส่วนก็ได้หายไปด้วยนะ คือกระบวนการนี้เราจะใช้ นะครับน้ำยากำจัด นะครับ แอมโมเนียนะครับก็คือเป็นแบคทีเรียชนิดน้ำที่ดีนะครับ ในกระบวนการแอมโมเนียมนะครับ assimilation นะครับ แล้วก็ ทางบริษัทเนี้ย Wizard ได้คิดค้นนะครับ เป็นแบคทีเรียตัวแรกนะครับ เป็น Bacillus velezensis นะครับ เหมาะสำหรับการเพาะพันธุ์สัตว์น้ำด้วยนะครับ อันเนี้ย คือเราให้แบคทีเรียน้ำเนี่ยกำจัดหรือกินแอมโมเนียเลยนะ ก็ ทำให้น้ำใสสะอาดเห็นได้ชัดเลยนะครับ คือปกติเนี่ยผม ให้อาหารปลาคาร์ฟเป็น ระยะเวลา 2-3 วันเนี่ย น้ำก็จะขุ่นง่ายทุกครั้งนะครับ อันนี้ผมทดลองสัปดาห์หนึ่งน้ำไม่ขุ่นนะครับ ดีขึ้นเลยนะครับ เดี๋ยวดูในระบบกรองนะคร่าวๆนะครับ ก็เป็นกรองเล็กๆง่ายๆนะครับ ถังกรองอันนี้ฮะ เห็นไหมฮะ พอผมใช้แบคทีเรียน้ำยี่ห้อ Wizard เนี่ย มันก็กำจัดพวกแอมโมเนียนะฮะ ที่เป็นสาเหตุทำให้น้ำเสียเนี่ยเห็นไหม ผมสังเกตว่าหลังจากใช้เนี่ยเป็นเวลา1สัปดาห์เนี่ย อึก็ดูเหมือนเบาบางลงนะปกติอึเขาจะหนาเลยหนาเต็มแผ่นใยกรองนะอันนี้เบาบางลง แต่ถ้าดีนะครับใช้คู่กับน้ำยาจับตะกอนนะครับยี่ห้อ Wizard ด้วยก็ดีนะครับ ก็จะทำให้อึไม่ฟุ้งนะ ผมว่าดีมากทำให้แบบ จับกันได้ดี ประมาณนี้นะครับ อันนี้ครับ น้ำใสนะฮะตะไคร่น้ำลดลงผมไม่ได้ขัดนะอันนี้ผมรีวิวใช้จริงนะ เขาตะไคร่น้ำค่อยๆหายไปเองครับปกติจะเต็มบ่อเลย แล้วก็น้ำจะขุ่นมองแทบไม่เห็นน่ะ แล้วผมก็ สาธิตให้อาหารปลาเนี่ยเห็นป่ะปลากินดีนะฮะ กินดีน้ำไม่เสียนะครับดีมากเลย นะครับถูกใจเลยนะครับ โอเคนะครับ แนะนำนะครับ แบคทีเรีย น้ำนะครับ ยี่ห้อ Wizard และตัวน้ำยาจับตะกอนยี่ห้อ Wizard นะครับใช้คู่กันจะดีมากครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นช่องทางการติดต่อนะครับเลี้ยงปลาให้มีความสุขนะครับ ฝากกดไลค์กด sub ด้วยนะครับบ๊ายบายแนะนำของดีต่อกันนะ ควรจะมีนะครับแบคทีเรียช่วยแบ่งเบาภาระได้เยอะครับ บ๊ายบาย มีความสุขกันใหญ่